อ่านหนังสือนี้เข้าใจได้รู้จักชีวิตตัวเองจริงไม่เสียชาติเกิด แม้ไม่เข้าใจก็ยังไม่สายได้รู้ตัวแล้ว อ่านซ้ำหลายๆรอบจนเข้าใจ ยิ่งผู้เขียนยังไม่ตาย คนอธิบายให้ยังมี ชวนอ่านวันละครั้งหนังสือเล่มสุดท้ายของนายตะวัน สาระสำคัญการมีชีวิต วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่างเว้นการชวนอ่านหนังสือเล่มสุดท้ายของนายตะวันสาระสำคัญการมีชีวิตนี้ ไปแรมเดือน ด้วยข้อจำกัดต่างๆนานาดังที่เคยบอกออกตัวเอาไว้เสมอมา วันนี้เห็นว่าเรากำลังอยู่ในห้วงของความโศกเศร้า แล้วอารมณ์อย่างนี้แหละ ที่เหมาะแก่การพิจารณาถึงเรื่องที่มันลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นหนังสือธรรมะ หรือหนังสือปรัชญา หนังสือวิทยาศาสตร์ ที่แสดงความจริงอันละเอียดลึกซึ้ง มักจะเข้าถึงเข้าใจได้ ในห้วงเวลาที่จิตมันเศร้าโศก หรือเป็นทุกข์มากกว่าจิตที่มันเหลิงหลง หรือเป็นสุขแล้วเพลินไป อันเนี้ยเป็นธรรมดา ก็เลยเห็นว่าเป็นเวลาที่สมควรจะกลับมาชวนอ่านกันอีกสักครั้ง แล้วก็ยังไม่เข้าไปเอาเนื้อหาในหนังสือนั้นมาอธิบาย เพราะพอห่างหายไปนาน เอามาอธิบายมันก็ไม่ประติดประต่อกัน ดังนั้นก็เลยเห็นว่าควรจะเอามาชวนไว้แบบรวมๆนี่แหละ และวันนี้ก็เอามาบอกไว้ว่า คนที่อ่านหนังสือ นี้เข้าใจ ก็จะทำให้เข้าใจ ชีวิตของตัวเองจริงๆ หลายคนอาจจะ ไปหลงคิดว่าตัวเองเข้าใจชีวิตตัวเองแล้ว อันนั้นก็ สามารถเอาหนังสือเล่มนี้ ไปเป็นเกณฑ์ได้เหมือนกัน คือเอามาลองอ่านดู ผู้เขียนก็พยายามใช้ภาษา แบบที่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาทั่วไปอ่านเข้าใจได้ง่ายๆ แม้จะ อ้างอิงหลักฐาน ทาง วิชาการ คือ หลักฐานในพระไตรปิฎก ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ตลอดจนถึง วิชาวิทยาศาสตร์ ต่างๆ ที่ เห็นว่ามันเกี่ยวข้องกัน ก็เอามาอ้างไว้อย่างนั้น ก็ไม่ได้อ้างแบบวิชาการ เป็นการอ้างเพื่อ บอกถึงแหล่งที่มา ให้คนอ่านสามารถกลับไปค้นคว้าหาต้นตอได้ ไม่ใช่ผู้เขียนหรือผู้อภิปรายนี้ พูดเอาเองอย่างเดียว เท่านั้นก็คือที่ มี เลขเชิงอรรถเอาไว้ให้ กลับไปศึกษาค้นคว้าต้นตอได้นั้นก็เพื่อเป็นการขยายมุมมอง ออกไปอีก แต่เนื้อหาในหนังสือจริงๆที่เป็นเล่มเล็กๆบางๆนี้ พยายามเขียนด้วยคำที่ไม่ เน้นเรื่องวรรณศิลป์หรือไม่ ใช้ศัพท์แสงทางวิชาการ แต่ใช้ ภาษาหรือคำพูดแบบชาวบ้านชาวบ้าน ให้ใครก็ตามที่เข้ามาอ่านแล้ว เข้าใจได้กันทุกคน นี้เมื่อ ผู้เขียนผู้อภิปรายตั้งใจใช้ ภาษาสำนวนให้ คนธรรมดาสามัญทั่วไปเข้าใจได้ แม้แต่เป็น ชาวบ้านชาวบ้าน ที่ไม่ได้ มี ความชำนาญในการอ่าน ไม่ใช่ครูบาอาจารย์ไม่ใช่นักวิชาการใดๆ หรือไม่แม้แต่เป็นนักอ่านทั่วไป ก็ยังอ่านเข้าใจได้อย่างนี้แล้ว หากใครอ่านแล้วยังไม่เข้าใจ อันนั่นแหละแสดง ว่ายังไม่ผ่านเกณฑ์วัด ความเป็นคนที่รู้จักตัวเอง <laughs> แม้อยู่กับตัวเองมาทั้งชีวิตนั่นแหละ แต่ อาจจะเข้าใจ ชีวิตนั้นไปตามอวิชชาตัณหาอุปาทาน อันเป็น ความมืดมนอนธการมันมาบดบังดวงตา หรือมาหลอกให้เราหลงไปตาม ภาพมายา ภาพลวงตาภาษาสมมติไป มันยังไม่ใช่คนที่ รู้จักชีวิตจิตใจของตัวเองจริงๆ ถ้าใครรู้จักชีวิตจิตใจของตัวเองจริงๆ อยู่ก่อนแล้ว พอมาอ่านหนังสือ เล่มสุดท้ายของนายตะวันสาระสำคัญการมีชีวิตนี้ ยังไงก็เข้าใจได้ <laughs> ดังนั้นถ้าอ่านเข้าใจก็จะได้ เบาใจว่าเออนี่ เราผ่านเกณฑ์ของคนที่ เกิดมาแล้วรู้จักชีวิตของตัวเอง จน มั่นใจได้ว่าไม่เสียชาติเกิดได้ แต่ทีนี้สำหรับใครอ่านแล้วยังไม่เข้าใจ อันนี้ไม่เป็นไร <laughs> ยังไม่สาย แค่อ่านซ้ำหลายๆรอบ จนกว่าจะเข้าใจ ทีนี้เมื่ออ่านซ้ำ ไปสักกี่รอบแล้วก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี อันนี้ก็ยังไม่หมดหนทาง <laughs> ยิ่ง ผมผู้เขียนผู้อภิปรายยังมีชีวิตอยู่ ก็ย่อมจะยังมีคนอธิบายให้ได้ <laughs> ก็นี่แหละก็จะได้เป็นโอกาส มารู้จักกัน เอา มูลเหตุแห่งการอ่านหนังสือ สาระสำคัญการมีชีวิตเล่มนี้แหละ มา ปรารภ <laughs> ทำให้ ได้มารู้จักกัน มาผูกมิตร เป็นเพื่อนแท้ของกันและกัน เป็นกัลยาณมิตร เพื่อนที่ดีเพื่อนที่เกื้อกูลแก่กัน ซึ่งผมก็ยินดี <laughs> แบบที่เคยพูดไปแล้วว่า หลานๆศิษยานุศิษย์หลายคนบ่นว่า อา น้า ลุง ปู่ตา แอแล เป็นคน เข้าถึงยากจนไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาคุยด้วย ครูโบราณอาจารย์ผู้น้องอาจารย์มหาอำนวย เป็นคนไม่เหมือนใคร จนศิษยานุศิษย์ทั่วไปก็ เข้าหาไม่สนิท เพราะไม่รู้ว่าจะเอาเรื่องอะไรไปคุยด้วย จะเอาเรื่องตลกโปกคาเรื่อง ลามก ฉกกระเปรต ไปคุยแบบสนุกสนุกเหมือนในวงเล่า ก็เห็นอาจารย์นิ่งเงียบไป ไม่ตอบสนองตัวเองก็เลย ไม่รู้ว่าจะเอาเรื่องไหนมาคุยด้วย ก็นี่แหละ ถ้าอ่านหนังสือ เล่มสุดท้ายของนายตะวันสาระสำคัญการมีชีวิตนี้แล้วก็จะเห็นว่า อ๋อ เรื่องที่ เอามาคุย กับ อาน้าลุงปู่ตาแอแลหรือกับครูโบราณอาจารย์ผู้น้องอาจารย์มหาอำนวย หรือกับ นายตะวันอาจารย์ตะวันนี้ เรื่องในหนังสือเล่มนี้แหละเป็นเรื่องที่ ยังไงแกก็ จะเต็มใจพูดคุยด้วยหรือ สนทนากันอย่างถูกคออย่างแน่นอน นี่เมื่อ รู้อย่างนี้แล้วก็จะได้รู้ว่าอ๋อก็เอาเรื่องในหนังสือนี่แหละมาคุย เมื่อคุยแล้ว ถามข้อสงสัยต่างๆให้ได้อธิบายกันแล้วหรือมีความเห็นอะไรก็ เอาความเห็นนั้นมาพูดมาคุยมาเสนอกัน แบบนี้รับรองว่า จะเป็นการพูดคุยกันอย่างออกรสออกชาติ แน่นอนเนี่ยก็ จะได้ มีจุดว่าเออ ก็แค่อ่านหนังสือเล่มนี้แหละ แล้วก็เอาเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ มาสนทนากัน ถ้าเข้าใจดีอยู่แล้วแล้วมีความเห็น แตกต่างออกไปก็เอาความเห็นที่แตกต่างนั้น มา แลกเปลี่ยนกัน แต่ถ้ายังไม่เข้าใจ ก็ถือโอกาสที่ ผู้เขียนผู้อภิปรายคือตัวผมนี้ยังไม่ตาย นั่นแหละมา ถามเอาคำอธิบาย เพราะคนที่จะอธิบาย ความในหนังสือนี้ อย่าง กระจ่างแจ้งถูกต้องท่องแท้รอบคอบรอบด้านมากที่สุดก็ต้องตัวผมผู้เขียนผู้อภิปรายเอง ก็เป็นอันว่า ชวนอ่านวันละครั้ง ใน คราวนี้ชวนเอาไว้แบบ รวมๆอย่างนี้ และ หวังว่าคนดีคนมีปัญญา จะไม่พลาดโอกาส ที่จะได้เรียนรู้จากชีวิตจิตใจของตัวเองจริงๆ เพราะคนเราเกิดมาทั้งทีแม้แต่ชีวิตจิตใจของตัวเองก็ยังไม่รู้จัก มันก็ต้องเสียชาติเกิดน่าเสียดายจริงไหมครับ